Why you always in a mood? Fucking round like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I'm playing by your rules. Everything look better with a few. Why you always in a mood? Fucking round like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจของชุมชนบริเวณนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะไข่ต้มค่ะกะทีน่านะคะ ที่ร้านจะขายเป็นข้าวหมกข้าวเหนียวไก่เป็นหลักนะคะ แต่ยังมีอย่างอื่นอีก
อัสสลามุอะลัยกุม กะซ่าค่ะ หน้าโรงเรียนนะคะ ข้าวหมก
แล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้ขายเป็นยังไงบ้างคะขายดีไหม
คนจะเยอะ แต่ถ้าช่วงปิดเทอมคนจะเงียบหน่อยค่ะ
แล้วก็มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ
signature ที่ร้านก็จะเป็นไก่ทอด ข้าวราดแกงก็มีน้ำ
แล้วก็สังคมของชุมชนแถวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สังคมแถวนี้เราก็จะอยู่รวมกันเลยมีทั้งมุสลิม มีทั้งไทยพุทธแล้วก็คนจีนมีคริสต์ด้วยค่ะ
แล้วก็การอยู่ร่วมกันในชุมชนอยู่ร่วมกัน
การอยู่ร่วมกันก็
ดีนะ
ก็คืออยู่ร่วมกันได้
อยู่ร่วมกันได้
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่อ๋อยค่ะ
พี่อ๋อยนะคะ พี่อ๋อยขายผลไม้ที่นี่มานานแล้วยัง
นานแล้วค่ะ20 ปีแล้ว
เป็นไงบ้างคะเศรษฐกิจในช่วงนี้
ช่วงนี้ยังคนน้อยหน่อยว่า ถ้าเปิดเทอมก็ขายดีหน่อยค่ะ
แล้วก็ที่นี่อะค่ะ ชุมชนบริบทชุมชนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะการอยู่ร่วมกันศาสนา
อ๋อดีหมดค่ะ ตอนนี้ทำมาหากินอย่างเดียวค่ะ
แต่ว่าศาสนาที่นี่ก็มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะมีทั้งพุทธคริสต์
ใช่ค่ะ
อิสลามจีนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
You'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Not tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in.